สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรคู่คี่หลักสิบล่างแม่นๆนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผมก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาดูกันเลยนะครับผมสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตร มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักสิบหน้าครั้งที่1บวกหลักสิบท้ายครั้งที่1ได้ผลลัพธ์ก็คือตัวเดียวนะครับจะคู่จะคี่ก็อยู่ที่ตัวนี้ ส่วนสูตรที่2ใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน2ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักสิบหน้าครั้งที่1บวกหลักสิบท้ายครั้งที่1ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับ มาดูสถิติงวดแรกที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก15นะครับ สูตรที่1ก็ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข5ได้เลขคี่ทั้ง2สูตรนะครับ นี่นะครับเลขคี่ผลรางวัลออก15นะครับ เลข1ก็เป็นเลขคี่ก็ถูกต้องนะครับงวดถัดมานะครับ หลักสูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข3ได้เลขคี่ทั้ง2สูตรนะครับผลออก70เลข7เป็นเลขคี่นะครับก็ ถูก ทั้ง2สูตรงวดถัดมานะครับสูตรที่1เลข4สูตรที่2เลข0นะครับออก64เลข6ก็คือเลขคู่นะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข6กับเลข8ออก08นะครับเลข0คือเลขคู่นะครับก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลข5กับเลข5นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลออก14นะครับเลข1เป็นเลขคี่ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข9ออก58นะครับ เลข5เป็นเลขคี่ถูกนะครับ งวดถัดมาได้เลข0กับเลข4ผลรางวัลออก47นะครับเลข4เป็นเลขคู่ถูกต้องนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข7ได้เลขคี่ทั้ง2สูตรผลรางวัลออก92เลข9เป็นเลขคี่ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาได้เลข8กับเลข2นะครับผลรางวัลออก80เลข8เป็นเลขคู่ก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมาได้เลข3กับเลข3ได้เลขคี่นะครับผลรางวัลออกเบิร์ด55เลข5เป็นเลขคี่ ก็ถูกต้อง งวดถัดมาได้เลข7กับเลข1ได้เลขคี่เหมือนกันทั้ง2สูตรออก73นะครับเลข7เป็นเลขคี่ก็ถูกต้อง งวดถัดมาได้เลข3กับเลข3นะครับ ได้เลขคี่ทั้ง2สูตรผลรางวัลออก99นะครับเลข9เป็นเลขคี่ก็ถูกต้อง แล้วก็งวดถัดมานะครับได้เลข9กับเลข3ผลรางวัลออก71นะครับเลข9เลข3เป็นเลขคี่เลข7ก็เป็นเลขคี่ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็งวดถัดมาสูตรที่ 1 ได้เลข 0 สูตรที่ 2 ได้เลข 8 ผลรางวัลออก 65 นะครับ เลข 6 เป็นเลขคู่ก็ถูกต้องนะ มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 5 สูตรที่ 2 ได้เลข 1 ได้เลขคี่ทั้ง 2 สูตรนะครับ ออกเบิ้ล 99 เลข 9 เป็นเลขคี่ ก็ถูกทั้ง 2 สูตรนะครับ จะเห็นได้ว่าแนวทางก็เข้าดียังไม่หลุดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับ ย้อนหลังให้ดู 15 งวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับว่าหลัก 10 ล่างจะคำนวณได้เลขคู่หรือได้เลขคี่นะครับ มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักหมื่นเลข 3 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 เลข 7 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 3 แล้วบวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 9 บวกกันแค่นี้นะครับ3บวก7ได้ 10 10บวก 10บวก3ได้ 13 13บวก9ได้ 22 ได้เลข 2 สูตรที่ 1 ได้เลข 2 มาดูสูตรที่ 2 นะครับ จะได้เลขคู่หรือได้เลขคี่ สูตรที่ 2 ก็ใช้หลักหมื่นนะครับ เลข 3 บวกหลักพัน 2 ครั้ง2บวก2ได้ 4 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 เลข 7 บวก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 3 ตัวสุดท้ายบวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 9 ก็3บวก4ได้ 7 7บวก7ได้ 14 14บวก3 17 17 17บวก9ได้ 26 ได้เลข 6 ได้เลข 6 นะครับ ดังนั้นคู่คี่หลัก 10 ล่างได้เลขคู่ทั้ง 2 สูตรนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเป็นเลขคู่มานะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ 0 2 4 6 8 นี่คือเลขคู่ถ้าจะมา 10 ล่างนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดซะก่อนนะครับผม ถ้าสูตรทั้ง 2 สูตรไม่หลุดตัวเลขหลัก 10 ล่างก็จะมาตามนี้นะครับ แต่ถ้าสูตรหลุดเมื่อไหร่นะครับ มันก็อาจจะผิดได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็รอดูสูตรอื่นนะครับ สูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับ ก็ตอบได้ยากนะครับ ว่าสูตรไหนจะมานะครับ แล้วแต่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยลงให้อีกทีนะครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ